ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับเดี๋ยวลองตีช่องนี้กัน น่ามีปลานะเนี่ยอุ้ย น่ามีว่าน่าฟูด้วย <laughs> โอ้ยห่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไร <laughs> ไม่ได้ดูเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไซส์สวยนี่หว่า มันมีตัวเนี่ยมันติดอยู่กับคลองไง ไล่มาถึงเนี่ยตรงเนี้ย อ้าวห่วย อุ้ยหูยไม่โดน ปลาแม่งโคตรเยอะเลย มันจะฟูให้ได้มั้งสมอง กัดอยู่นะ นั่นโดนจนได้แหละ ปลานาครับผม กัดยักยางแก้คันจิ๋วไม่ค่อยจะหลุดหรอกเชื่อผม <laughs> เก็บแต้มครับผมก็ ปลานาเนาะหมายข้างทางครับผมก็ได้มา2แต้มแล้วตัวนี้ก็ตัวหนึ่งมันมีแต่ตัวเขาเนี่ยปลาน่าจะขึ้นมาจากคลองหลอดข้างๆครับสังเกต หมายดีๆครับผมก็เนี่ยอย่างเงี้ยคือมีลูกปลามีอะไรอยู่ครับนะเนี่ยผมบอกแล้วว่า น่าจะมีตัวขึ้นมาครับผมเนี่ยฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วเนาะโอเคเลย2แต้มแล้ว สุดยอดมากครับผม หมานแต่เช้าอ่ะน้าเจ๋งอ่ะ <laughs> สุดยอดครับผมออกหมายวันนี้ก็ออกหมายมาแถวบ้านสร้างนะครับก็ปราจีนบุรีครับผมก็หมายแบบ ทุกคนตีกันเนี่ยแหละก็ล่อหาดูนะครับผมว่า ตรงไหนมันน่ามีปลาแค่นั้นเองมองหมายอ๋อให้ออกแค่นั้นเองครับว่า มันจะอยู่ตรงไหน มีโอกาสได้ตัวครับผมฝากเหยื่อด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมสุดยอดมากครับ